กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ แต่ขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ2 บาทนี้เหรียญ10 บาทปีพศ2ปีพศนี้นะครับท่านได้มานานแล้วนะครับท่าน ก็เลยออกมาให้พี่ๆเพื่อนน้องได้ดูได้ชมอีกรอบหนึ่งครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ผมหาแทบไม่ได้เลยครับท่านส่วนมากจะเจอเฉพาะเหรียญร10พระเศียรใหญ่ครับและอีกอย่างเจอแต่ร10ทั้งนั้นแหละครับทุกวันนี้บางวันไม่ เคยเจอเหรียญร9เลยด้วยซ้ำครับแม้แต่ว่าพระเศียรใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ครับแต่เจอจริงๆก็คือเหรียญบาท เหรียญบาทเนี่ยเยอะมากครับไม่รู้มาอย่างไงมั่งเป็นปีพศอะไรมั่งก็ไม่รู้ครับ เหรียญ5 บาทก็มีครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญ10 บาท2ปีพศนี้นะครับ เรามาดูปีพศแรกก่อนแล้วกันนะครับท่านว่าเป็นแบบไหนครับ มาดูลักษณะของเหรียญครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่ครับโอ้เหรียญนี้เป็นแบบไส้แตกเลยครับเนี่ยโอเคเลยครับเนี่ย เหรียญลักษณะแบบไส้แตกเลยนะครับราคาอยู่ตรงนี้เองครับเห็นไหมเนี่ย สรุอูเนี่ยหัวไม่มีเหลือแต่หัวนิดหนึ่งครับท่าน สระอูก็เห็นเหลือแต่หัวนิดหนึ่งนะครับท่านดูสิครับ มันหายไปครับเป็นเหรียญแบบไส้แตกนะครับแบบนี้ ราคาดีนะครับนี่ถ้าใครมีอยู่อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆถ้ามีอยู่นะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับแบบนี้ครับถ้ายิ่งทำการล้างแล้วก็ท่านจะเห็นชัดเจนว่าเป็นเหรียญแบบ3ขอบครับ ตรงกลางเนี่ยที่ปลายปากกาเมื่อกี้อยู่เนี่ย จะเป็นอีกขอบหนึ่งคือขอบสีทองเหมือนกันครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับคือเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามอาการนะครับสำหรับแบบนี้ครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดจริงชัดเจ๋วนี่มีรอยบุบรอยบี้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านแต่ไม่มากมายอะไรเลยนะครับสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งนี่ขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านโอ้โหครับคมชัดเจ๋วมากครับท่าน มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านกันใช้แน่นอนครับท่านการสึกหรอมีแน่นอนครับแต่ไม่มากครับดูสิครับ หมุนไปรอบๆเลยครับเนี่ย สุดยอดจริงครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับปีพศอะไรครับนี่เห็นชัดเจนแล้วครับ ประเทศไทย อักษรบิว3ตัวที่กันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2550ครับท่าน2550นะครับสำหรับปีพศนี้ครับ2550นะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2550 ของเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับหาคู่มือ จำนวน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่130,202,000 เหรียญนะครับท่าน130,202,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC ก็อยู่ที่เหรียญละ60 บาทเท่านั้นเองครับท่าน60 บาทนะครับและในระดับ UNC ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เท่าไหร่ครับ12 บาทถึง15 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญที่2ครับนี่ครับสวยงามเหมือนกันครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่าเลยครับท่านโอ้โหเหรียญนี้ยิ่งเห็นคมชัดเจ๋วเลยครับท่านดูใกล้ไปเลยครับ นี่ครับเหรียญรอยแตกร้าวอยู่เช่นกันครับยิ่งดูใกล้ยิ่งชัดเจนนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับว่ามีการสึกหรออยู่เยอะพอสมควรครับมาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่ง เหรียญที่2นะครับโอ้โหครับ ก็มีการสึกหรออยู่นะครับดูสิครับเนี่ย แต่ก็คมชัดเจ๋วนะครับแต่มีการสึกหรออยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับโอ้โหโอเคครับบูบูบี้บี้ก็มีครับ สำหรับขอบเฟืองสี่เหลี่ยมเรียบเหรียญนี้นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับนี่ประเทศไทยอักษรบิวพศ 2538ครับท่าน2538นะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือเหมือนเดิมครับพระปรางวัดอรุณราชวรารามนี่ครับ เรามาดูครับนี่ครับนี่ครับนี่รอยแตกร้าวนี่เนี่ยครับเป็นเหรียญแบบสามขอบไปเลยครับเนี่ย หรือว่าเหรียญไส้แตกนี่แหละครับ ดูสิครับเหรียญไส้แตกหรือเป็นเหรียญสามขอบครับสังเกตดูตรงนี้ที่ปลายปากกาผมจี้อยู่นี่ครับ ตรงกลางจะเป็นสีทองครับเห็นไหมเป็นเหรียญสามขอบไปเลยครับเหรียญนี้ครับปี2537โดยปี2538นี่นะครับท่าน เรามาดูกันว่าปี2538นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่53,700,000 เหรียญนะครับท่าน53,700,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นะเขาให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน150 บาทเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่สิครับสำคัญครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยตกอยู่ที่30 ถึง 40 บาทเลยนะครับเนี่ย แต่จุดสำคัญคือจุดรอยแตกร้าวนี่ครับ2เหรียญนี่ราคาไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับ